เทศถึงเรื่องจิต หลายครั้งหลายหนแล้ว บางคนยังไม่ทันรู้จิตของตน จิตคืออะไร ไม่รู้เรื่องของจิต ใจคืออะไรก็ไม่รู้เรื่อง แล้วเกิดมาด้วยกัน จิตนั่นแหละมาเกิดทีแรก จิตปฏิสนธิ จิตมาตั้งปฏิสนธิทีแรก ก็จิตนั่นแหละมาเกิด เรายังค่อยใหญ่มาเป็นผู้เป็นคนเป็นตนเป็นตัวมา จนป่านนี้ก็อยู่กับจิต แต่ไม่รู้เรื่องของจิต มันยากเหมือนกัน ที่จะรู้เรื่องของจิตเห็นแต่อาการของจิต อาการมัน คิดมันนึกมันส่งมันสายมันโกรธมันโลภมันหลง เห็นแต่เงามัน ตัวจริงไม่เห็นเลย จึงว่าเป็นการยากลำบากอยู่ซึ่งจะเอามาจับออกเอาตัวมา ตั้งให้ปรากฏคือต่อหน้ามันก็ยาก เพราะไม่มีตัว จะจับให้ดูมันก็ ตัวแมลงต่างๆมันไม่ได้อะสินะทำยังไง เราได้แต่พูดให้กันฟัง ก็เหมือนกับคำพูดนั่นแหละ เมื่อว่าจิตบอกว่าใจ นั่นคำว่าจิตว่าใจนั้นก็คำพูด แต่ตัวพูดนั้นไปอยู่ไหนก็ไม่ทราบ คำว่าจิตว่าใจนั้นไม่ทราบว่าไปอยู่ไหน เป็นแต่ลมพ่นออกมาให้ปรากฏเสียง อธิบายให้ฟังว่า ถ้าหากอยากจะรู้ใจ ให้กั้นลมหายใจยังไง ก็พูดอยู่แล้วว่าใจว่าใจพอกั้นลมเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย คำว่ามันไม่มีน่ะนะ มันปรากฏมีตัวอยู่มันยังมีอยู่นะ คำว่าไม่มีมันยังปรากฏว่ามีอยู่นะ มันพูดว่ามีนั่นนะผู้ที่มันปรากฏรู้สึกว่ามีอยู่นั่นนะ อันนั้นตัวใจ มันไม่คิดไม่นึกไม่รู้สึกอะไรเลย มันอยู่เฉยของมัน อันนั้นเป็นตัวใจ ตัวจิตคือผู้คิดผู้นึกแล้วออกไปจากนั้นละออกจากผู้นั้นละ มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่ง มันจดจำนั่นนี่อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง คันถ้าไม่ ไม่มีใจมันก็ไม่มีอาการมากมายแล้วคนเรา ที่มากไปก็เพราะมันมีใจนั่นแหละ จึงหลงตัว ลืมตัวใช่ ถ้าถ้าหากมันมีจิตนั่นแหละมันจึงลืมตัวหลงตัวเสีย ถ้าถ้ามีใจอันเดียวแล้วไม่ลืมตัวเลย อยู่นิ่งคนเดียว ไม่มีอะไรมากมาย ที่ท่านแสดงถึงเรื่อง จิตเจตสิก รูปนิพพานท่านอธิบายอธิบายในธรรมอธิธรรม มีสี่อย่าง จิตเจตสิกรูปนิพพาน แต่ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจ คือว่า จิตอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นท่านก็พูดอยู่หรอก ในที่นี้ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจ ท่านพูดถึงเรื่องจิตเรื่องเจตสิกถึงเรื่องรูปถึงนี้เรื่องนิพพาน ถ้าไม่มีรูป มันก็ไม่ทราบจะทำอะไร นิพพานก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีรูป ยังมีจิตมันเจตสิกคือมันเป็นเครื่องสนับสนุนจิต อย่างเวลาโกรธอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีความโกรธ มันมีแต่จิตเฉยๆมันโกรธ มันไม่รุนไม่แรง มันสนับสนุนความโกรธนั่นนะอันนี้เจตสิก ความโกรธความ เครียดแค้นอะไรต่างๆจนกระทั่งพยาบาทอาฆาต นั่นแล้วมันเป็น เจตสิก บุญกุศลต่างๆมันเกิดขึ้นเพราะเจตสิกสนับสนุน ถ้าหากไม่มีเครื่องสนับสนุนมันก็ไม่ ไม่แรง อุปมาเปรียบเหมือนกับ ท่านในสมัยใหม่เขาพูดว่าพลังของใจกันเอง เนี่ยพลังของใจคือเจตสิก เจตสิกนี่แหละวุ่นวี่วุ่นวายสารพัดทุกอย่างปรุงแต่งนั่นนี่อะไร คิดนึกปรุงแต่งหลายเรื่องหลายอย่างก็เลยลืมตัว เลยไม่ไม่หยุดไม่ยั้ง ไม่เข้าถึงใจสักที เห็นนั้นถ้าหากอยากจะรู้ถึงเรื่องใจ ทำอย่างอาตมาพูดนั่นแหละ กั้นลมหายใจ เหมือนกันทุกคนนั่นแหละมีหมด ตัวใจแท้ก็มีเหมือนกัน กลั้นลมเท่านั้นนะหมดเลย หยุดนิ่งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันอยู่ในชั่วขณะที่เรากั้นลมหายใจ ใจในที่นี้ จิตหรือใจในที่นี้นั้น อธิบายทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องใจ คือของเป็นกลางๆ ท่านว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจในจิตอันนั้นแต่ท่านพูดเป็นสองอย่าง มันต้องแปลกกันอยู่ลักษณะอาการแปลกต่างกันอยู่ แปลกด้วยเหตุนี้แหละ ในการทดสอบทดลองรู้ว่า มันเป็นยังไงใจแท้ กลั้นลมหายใจเท่านั้นเงียบหายเลย จะรู้สึกอยู่ของมัน ที่ของกลาง ของที่เป็นกลางกลางทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอ็นเอียงทางโน้นทางนี้ ไม่ดีไม่ชั่วไม่หยาบไม่ละเอียด อันนั้นเรียกว่า ใจใจคือตัวกลาง เราชี้เข้ามาทำอกทำกลางอกนี่แหละที่ว่าหัวใจคนอยู่ไหน ชี้เข้ามาทำกลางอก ตรงกลางนั่นแหละใจ แต่แท้ที่จริงหาได้อยู่นั้นไหม อยู่ทั่วไปหมด ที่ปลายมือปลายเท้าที่ปลายผมก็มี ใจนั่นแหละไปอยู่ เจ็บปวดนู่นนี่อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง มันไปหาเจ็บตรงนั้นน่ะ ที่ตรงนั้นน่ะ ที่ปลายเท้าปลายมือคน ที่ศีรษะมันก็ไปเจ็บตรงนั้นแหละ มันวิ่งไปตามนั้นน่ะ แม้แต่ต้นไม้ เราเอาใจไปไปใส่ต้นไม้ตรงไหนมันก็ยังอยู่ในใจ พวกฝรั่งมันฆ่าเขาหัด จนกระทั่งต้นไม้สั่นสะเทือนมันเถอะ มันใจของเราไปอยู่ แต่เราไม่หัดอย่างนั้นหรอกเราหัดดูเฉยๆเนี่ยดูให้มันเห็นใจ ของจริงของตัวใจเดิมไม่แท้เฉยๆนี่แหละ นั่นเรียกว่าใจ ส่วนจิตมันคิดในสารพัดทุกอย่างไม่มี ขอบเขตอันนั้นจิต จิตแปลว่าผู้คิดผู้นึก ในทางธรรมะจะว่ามโนภุพังขมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มโนเศรษฐามโนมยา ใจเป็นของประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจ มนสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวา แม้จะพูดจะจา สารพัดทุกอย่างก็ต้อง ใจนั่นเป็นคน ถึงก่อน เรายังเคยพูดตรงจาได้ มันพูดเหมือนกันเรื่องใจ มันพูดเรื่องจิตก็มี จิตตังอภัสรัง อาคันตุเกกิเลเสหิ จิตเป็นของผ่องใสสะอาดอยู่ตลอดเวลา อาคันตุกากิเลสต่างหากดอกนั่นที่มันเศร้าหมอง จิตที่ของเราเศร้าหมองอาคันตุ อาคันตุกากิเลส คือกิเลสจรมานั่นเอง แต่จิตนั่นแหละไปนึกไปนึกไปคิดไปปรุงไปแต่งแต่จิตนั่นแหละไป ชวนเอากิเลสมา อันนั้นท่านยังเรียกว่าจิต ถ้าหากว่า จิตตังภัสรังนะถ้าหากจิตนี่ไม่ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา เราทำความสะอาดไม่ได้หรอกจิต ทุกคนทำความสะอาดไม่ได้ทั้งนั้น ของไม่สะอาดจะไปทำยังไงมันมันไม่สะอาดมันก็ไม่สะอาดได้ ธรรมชาติมันของสกปรกแล้วไม่สะอาดได้เลย อย่าง ที่เป็นแร่เหล็กก็ดีหรือเป็น แร่ทองคำแร่แร่ทองก็ดีที่มันตกอยู่ในดินนั้น มันไม่ทันสะอาด จะทำยังไงก็ไม่สะอาด ต่อเมื่อมันหลอมมาหล่อ ถ้ามันเป็นก้อนเป็นกลุ่มแล้วจึงค่อย สะอาด เพชรนิลจินดาที่ตกอยู่ในเป็นเป็นดิน มันใสสะอาดอยู่แต่เดิมมาแล้วมันมัวหมองก็เพียงว่าอาคันตุกากิเลส เราขัดอันนั้นออกไปแล้วจะด้านในนั้นออกไปแล้ว มันของอาคันตุกากิเลสมันออกไปหมดแล้ว มันก็ใสแจ๋วตามเดิม ของใสกันเองนั้น กิเลส เศร้าหมองในจิตนั่นก็คือว่ามันอาคันตุกากิเลสในหัวเศร้าหมอง เขาเป็นของผ่องใส ท่านยังทำให้สะอาดได้ที่เราหัดนี่หัดทำกิเลสให้มันหมดนั่นแหละทำกิเลสให้หมดมันสิ้น เรื่องเราทำเพื่อขัดเกลา เพชรนั่นแหละเพื่อมันใสสะอาดคืนตามสภาพเดิม ยังว่าให้พากันเข้าใจทั้งเรื่องใจเรื่องจิตเนี่ย ทำความเพียรภาวนามาสักเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจ ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจก็ไม่ทราบไปชำระตรงไหน ของสะอาดไม่รู้จัก อะไรเป็นของใสสะอาดคือ คือใจนั่นเองเป็นของใสสะอาดเหมือนกับเพชรนั่นเอง แล้วมาขัดเพชรนั่นนะมันใสสะอาดมันเจรไนมันใสสะอาด มันก็ผ่องใสขึ้นมาแล้วจริง เรารู้จักเพชร ถ้ารู้จักเพชรจะไปเอาไหนมาทำความใสสะอาด อาคันตุกะกิเลสมันมีหลายอย่าง เรื่องความโลภความโกรธความหลง ส่วนคิด ส่วนที่มันหนาๆแน่นๆ คือมันหุ้มห่อ เลยปกปิดมิดมัดที่จริงมันโกรธ ความโกรธนั่นนะ หนาแน่นทึบอยู่ในตัวเลย จนกระทั่งไม่เห็นตัว มันโกรธเธอไม่รู้สึกตัวแล้วยำยามเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัว ไม่ทราบว่าเราโกรธ นี่แต่ หน้าบึ้งหน้าเบี้ยวเห็นอาการภายนอก หน้ายักษ์หน้ามารเห็นอาการภายนอกเท่านั้น เห็นถึงภายนอก ยำหยาบใจแล้วมันไม่ทราบว่าอยู่ไหนกัน ขุ่นมัว คุดไอ้คิดขุ่นมัว เศร้าหมองมันนั้นตลอดเวลา ต่อเมื่อนั้นหายจากโกรธแล้ว ค่อยใสสะอาดขึ้นมารู้ตัวแล้วครับ คนไม่รู้ตัวมันก็ยากเหมือนกัน ไม่ทราบเลย ทำยังไง คนเราถ้าหากไม่รู้ตัวสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ สอนให้เธอสอนเท่าใดก็สอนไปเธอไม่เข้าใจหรอก โบราณท่านว่าหนามันหนา มันกิเลสหนาไม่ใช่หนาอะไรกิเลสมันหนา ถ้าหากผ่องใสสะอาดแล้วนะ พูดนิดหน่อยก็เข้าใจพอรู้เรื่องได้ คือมันคอย มันคอยรับอยู่ความสะอาดมันคอยรับ ธรรมะสะอาดมันคอยรับอยู่เสมอเสมอ พอพ้นเย็นๆหน่อยก็เลย รับได้ ถ้าหากมันหนาทึบอยู่นั้น แทนที่จะเข้าใจเลยกลับโกรธยิ่งกว่าเก่า มีคนใดคนหนึ่งมาพูดตักเตือนโกรธยิ่งกว่าเก่า เขาทำดีก็หาว่าเขา ทำเยาะเย้ยเขาทำชั่วยิ่งซ้ำร้ายเข้าไปกว่าเก่าเลยไม่มีดีสักอย่าง เหตุนั้นยังว่าทุกคนนะที่เรามาปฏิบัติฝึกหัดนี่ ก็ต้องการ ชำระหัวใจของตน ขอให้เข้าใจเรื่องใจเรื่องจิตเท่านี้ก็พอไม่ต้องเข้าใจมากมายแล้ว แล้วก็ อยู่นั่นแหละให้เห็นจิตเห็นใจของตนนั่นแหละ จิตเป็นไงใจเป็นไงรู้เรื่องของจิตของใจเท่านั้นแหละ อยู่เฉพาะเท่านั้น ความรู้อันนั้นเรียกว่าวิชา รู้ใจของตน เป็นวิชาเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วจะไปหาไหนอีก ปัญญาวิชาจะไปหาไหน มันมีอยู่นั่นแล้วไม่รู้ตัว อันรู้ตัวรู้ตนนั่นแม้มันแสนวิเศษแล้วนะ จะไปหาไหนอีก ถ้ารู้ตัวรู้ตนมันก็กลับตัวกลับตนได้นั่นเอง เข้าหมู่เข้าสังคมได้นั่นเอง ถ้าไม่รู้ตัวแล้วก็ไปหน้าเดียว ใครจะว่าไงก็ไปหน้าเดียว ไม่ยอมใครนะ นานนะครับก็อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ไม่ได้ คบค้าสมาคมใครก็ไม่ได้ ยิ่งเอาใหญ่ละทางนี้คบหมู่เพื่อนไม่ได้ก็ยิ่งโกรธใหญ่ละน้อยใจใหญ่ละ ไม่เห็นตัวเองไม่เห็นเรื่องของตัวเอง พิจารณาถึงเรื่องตัวเองนะ เอ๊ะมันมีผิดตรงไหนไม่ถูกตรงไหนเรื่องตัวแล้วก็แก้ไขกันหมดเรื่อง คนเราครับที่อยู่กับหมู่กับเพื่อนไม่ได้ก็เพราะเหตุนี้เอง อาตมาเคยไปเที่ยวป่า อยู่กับพวกป่าพวกมูเซอร์ งั้นเห็นได้ง่ายเห็นได้ชัด คนไหนไม่ถูกเพื่อนนะ หมู่เขาทิ้งหมด อยู่คนเดียว อยู่ในป่าคนเดียว ไม่ต้องมีใครบอกหรอกรู้ตัวเลยรู้เลยรู้ไปเห็นรู้เลยทีเดียวแล้ว ไอ้นี่มัน เข้าเพื่อนไม่ได้ เขา อพยพหนีง่าย เวลาหมู่เพื่อนเขาไม่ชอบเขาก็ ขนของไม่มีอะไรหรอกมีผ้าผ่อน สำหรับชุดสองตัวแล้วก็ไปเลยเปิดหนีเลยกลางค่ำกลางคืนป่านนี้ก็หนี ไปหนีไม่ไม่ไปไกลไปนอนอยู่นั่นแหละนอกบ้านนั่นแหละ นอนไหนมันก็นอนหรอกมันคนป่าคนมาเสือ มันถ้าบอกให้คันท่ามันไม่หนี อันนั้นมันเห็นได้ง่าย ถ้าหากคนเราได้อย่างนั้นจะ ดีมากคืออยากเป็นการทรมานตัว เป็นคนการทรมานอยู่ในตัว นี่ขอให้พิจารณาตัวเองเถอะ ทุกคนนะใครๆก็ถ้าหากเห็นตัวรู้ตัวอย่างนี้แล้วตลอดเวลา นั่นเองค่อยดีขึ้นมา ฝึกหัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกประการ ฝึกหัดดัดกายวาจาใจก็หัดของคนนี้แหละ ต้องเข้าหมู่เข้าคณะอะไรนี่แหละ เอาละตอนนั้นแหละ เอาให้ให้กำหนดพิจารณาถึงเรื่องใจนี่แหละให้เข้าใจเรื่องใจซะก่อน ใจมันมีอาการแตกต่างอย่างไรให้มันรู้เรื่องของใจ จิตมันไออาการของจิตมันมีอาการแตกต่างอย่างไรให้รู้เรื่องของมัน จิตและใจนี่เปรียบเหมือนกับน้ำ ธรรมดาน้ำไหลเอื่อยอย่างนั้นตลอดเวลาเวลา ทั้งแล้งทั้งฝน และมันแตกออกเป็น ปีกเป็นย่อยเป็นคลื่นเป็น ระลอก มัน เป็นใน คลื่นเป็นระลอก แล้วมันก็บุญมันมันก็ ขึ้นมาเป็นก้อนเป็น โง่นขึ้นมาแล้วก็แตกปุ๊บไป เป็นคลื่นกับน้ำมันเป็นคลื่นเป็นก้อนกับน้ำมันเป็นก้อนเป็นฟองกับน้ำมันเป็นก้อน มันแล้วก็แตกไปสลายไปตามมันนะ แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าคลื่น ว่าเกิดอะไรว่าฟอง ว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากน้ำมันนะ แต่น้ำอะไรเขาเขาถึงเรียกเรียกต่างๆไปอีก ใจก็คือน้ำ อาการที่เป็นคลื่น เป็นฟอง ฝอยเรื่อย หรือว่าเป็น น้ำลอกอะไรต่างๆคือจิต นั่นมันมันอันเดียวกันนั่นแหละแห่งเรียกสองอย่าง เหตุนั้นจึงว่า มันมีอาการแตกต่างกัน ท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอก ทีนี้ เราอยากจะรู้ให้เห็นตัวใจซะก่อนอยากจะรู้จิตให้เห็นตัวใจซะก่อน ของที่มันเฉยๆซะก่อนนั่นแหละตัวใจ ให้มันเป็นคลื่นเป็นระลอกเป็นฟอง เป็นก้อนอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเกิดมาจาก เห็นง่ายอะค่ะนี่ พูดง่าย คราวนี้คันเมื่อ เราเห็น อาการของจิตใจต่างๆแล้ว แล้วปล่อยวางเรื่องนั้นไม่ปล่อยมันก็ปล่อยอย่างเราไม่วางมันก็วางเรา มันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพัดมันเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเป็นน้ำไปตามเรื่อง เราก็จะไม่ไปยึดหรอกแล้วก็ไม่ส่งคือจิต ไม่ส่งตามมัน เข้าหาตัวใจตามเดิม หรือหากว่ามัน ไม่เข้าหา แล้วก็ต้องน้อมเข้ามาหาตัวใจ ให้อยู่นิ่งเฉยอยู่ซะก่อน นี่แหละความสุขของเราที่จะ ได้รับเกิดจากสมาธิภาวนา ถ้ามีการสงบ ไม่มีการอยู่นิ่ง ทำความเพียรภาวนาไม่มีประโยชน์อะไร เราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ให้มันชำนิชำนาญให้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิ่งดี ได้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนาน มันได้คู่หนึ่งคณะหนึ่งก็เรียกความสุขน้อยเป็นคู่เป็นคณะ การทำอย่างนั้นบ่อยๆคราวนี้หัดได้แล้วค่ะนี่ เรียกว่าหัดจิตได้ จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ ไม่มีเรื่องอะไรกระทบ จิตมันจะยุ่งมันจะไปวุ่นวาย แล้วก็เข้ามาหาใจนั้น ให้มาสงบอยู่กับใจนั้น เราทำอย่างนี้ได้ชำนิชำนาญ แล้วก็สามารถที่จะ อยู่ได้ในหมู่คณะ อยู่ในที่ใดก็อยู่ได้ เรามาหัดตรงนี้แหละ หัดเพื่อความอยู่รอดของเรา เพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเรา ถ้าไม่งั้นก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลา หาความสงบสุขไม่ได้ ในชีวิตอันนี้เลยมีแต่ทุกข์ หาสุขไม่ได้เลย ความสุขความสบายอยู่ตรงนั้นแหละ เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานแล้ว ถึงนิพพานนั่น ไม่ทราบว่านิพพานอยู่ตรงไหน เราเอาความสุขแล้วก็แล้วกันหรอก ชีวิตมันลำบากเหลือเกินทุกข์ยากเหลือเกิน เดี๋ยวเกิดมาในโลกอันนี้ เราความสุขเห็นความสุขเลย เท่านั้นก็พอแล้ว มรรคผลนิพพานอย่างไหนก็ช่างเถอะ อ้าวทำของทำเลย